สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจับหนุ่มเก็บของได้ไม่คืนเจ้าของอ้างตกใจเงินในกระเป๋าช็อกคำสารภาพวันที่ 21 กันยายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองนครสวรรค์เข้าทำการจับกุมตัวนายสุจริตพนักงานทำความสะอาดของบริษัทแห่งหนึ่งได้ที่บริเวณริมถนนสาธารณะใกล้กับสภ.เมืองนครสวรรค์เมื่อเวลา 19:30 น.ของวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมาหลังจากนายสุริศได้เก็บกระเป๋าสะพายข้างโดยภายในมีเงินสด 105,000 บาทพร้อมสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 กันยายนจำนวน 20 ใบของนางวรรณภาแม่ค้าขายวัวอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ที่ทำตกไว้บริเวณถนนหลังโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ตำบลปากน้ำโพเมื่อเวลา 20:20 น.ของวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมาโดยไม่ยอมส่งคืนเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อตามหาเจ้าของกลับเอาเงินที่ได้ไปแบ่งกับแฟนของตนเองเอาเงินไปเที่ยวเตร่ซื้อรถจักรยานยนต์ซื้อโทรศัพท์ซื้อยาเสพติดมาเสพเล่นพนันออนไลน์จนหมดตัวนายสุริศกล่าวยอมรับว่าตนเป็นพนักงานบริษัทเอกชนที่ได้รับมอบหมายให้มาทำความสะอาดภายในโรงพยาบาลต่างๆเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์โดยในคืนนั้นตนเห็นกระเป๋าสะพายข้างของผู้หญิงทำตกไว้จึงรีบเข้าไปเก็บแต่ก็ต้องตกใจเมื่อพบเห็นเงินจำนวนมากอยู่ในกระเป๋าจึงรีบกลับบ้านทันทีนายสุริศกล่าวต่อว่าโดยเงินที่ได้นำไปแบ่งกับแฟนและเอาไปซื้อของที่อยากได้ซื้อยาเสพติดมาเสพพร้อมกับเอาเงินไปลงทุนพนันออนไลน์แต่ก็ต้องหมดตัวไม่เหลือเงินสักบาทซึ่งตอนนี้ถูกจับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะหาเงินที่ไหนมาคืนเจ้าของด้านนางวรรณภากล่าวว่าตนไปกดเงินที่ตู้ธนาคารจำนวน 75,000 บาทมารวมกับเงินในกระเป๋าจำนวน 30,000 บาทรวมเป็นเงิน 105,000 บาทเพื่อที่จะเอาเงินไปซื้ออาหารเลี้ยงวัวฝูงใหญ่แต่คืนวันเกิดเหตุได้ลงรถไปเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาลโดยนำกระเป๋าสตางค์ฝากไว้ที่แฟนบนรถแต่ไม่ทราบแน่ชัดว่ากระเป๋าของตนตกไปตอนไหนนางวรรณภากล่าวต่อว่าจึงขอดูกล้องวงจรปิดของทางโรงพยาบาลพบว่าเป็นคนทำความสะอาดของบริษัทเอกชนเป็นคนเก็บกระเป๋าสตางค์ได้และตามหาตัวหลายวันแต่ทราบว่าหายตัวไปไม่มาทำงานตั้งแต่วันเกิดเหตุจึงมั่นใจว่าบุคคลดังกล่าวเป็นผู้ที่เอาเงินไปอย่างแน่นอนและได้เข้าแจ้งความกับร้อยเวรที่สภ.เมืองนครสวรรค์นางวรรณภากล่าวอีกว่าหลังจากนั้นพันตำรวจเอกเศรษฐวุฒิรอดจันทร์ผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจออกติดตามตัวคนร้ายซึ่งไม่ถึง1วันก็ทราบว่าตำรวจสามารถจับกุมตัวได้แต่ก็สายไปเมื่อคนร้ายนำเงินที่ได้ไปใช้จ่ายจนหมดและอ้างว่าหาเงินมาใช้หนี้ไม่ได้แล้วตนขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ที่ชี้เบาะแสให้เจ้าหน้าที่ได้เร่งติดตามจับตัวคนร้ายมาลงโทษได้เร็วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาตามความผิดฐานลักทรัพย์ในเวลากลางคืนพร้อมนำผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครสวรรค์ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปส่วนเงินที่ได้แบ่งไว้กับแฟนทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้เร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากkhaosodขอบคุณค่ะ